อ่านให้เองก่อนอื่นเลยปลดสายสิญจน์ของเรา ปลดสายสิญจน์ของเราเพื่อที่จะเอา
ท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับผมอยากจะบูชาสมุนไพรก็โต ที่ถวายวัดนะครับผม หรือว่าจะเป็นการถวายสังฆทานก็ทำได้
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณัง
สุนราสภาตัณหังสราชโย พุทธาอัศวีสกินายกาสเปปยุตามัยนเกเตมนุสราเสเสปยุโตไมหังปุเรสัพพุนาคโร อัตุเยเมรุโตสาริบุโตวิสาภายเทนโตสุโตสระโข ชินานุภาเวชิตาโตธรรมานุภาเวชิตายสังโฆสังฆานุภาเวชิตาโยสัพพมานุภาวะ
ขอสาธุครับหนึ่งร้อยบาทครับวัตถุมงคลจ้ะ อ้าวแจกไม้ฟรีตรงนี้ทางวัดของเรามีโปรโมชั่นแจกไม้ธงฟรีอ่ะแจกฟรีครับไม้ธงอ่ะแจกฟรีนะ เรียนเชิญครับท่านใดที่ต้องการ หนึ่งร้อยครับ สาธุครับสาธุครับไม้ธงเราแจกฟรีเลยอ่ะท่านใดที่ผ่านไปผ่านมา ร่วมรับไม้ธงฟรี อ๋อสำหรับท่านใดที่ ในวัดตะพังเท่านั้นนะ
ยังไม่ดูมันยากนะไม่ตกมือแค่สองตัวเองนะพี่นะเดินมามากๆเราจะไม่อดไม่ยาก ไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะพี่นะ เออคนที่สี่แล้วครับ
รับของ
โคกระบือได้สองตัวนะพี่นะรอคอยความเมตตารอยารอน้ำนะพี่นะ
วันนี้วัดของเราใจดีแจกวัตถุมงคล แจกไม้ธงฟรี สำหรับวัตถุมงคล
ขอเจริญในธรรม สำหรับญาติโยม พุทธเมธี นักบุญคนดีทั้งหลาย ก็เนื่องด้วยวันนี้ เป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ทางวัดของเราได้มีจัดประเพณี อาบน้ำมนต์เพ็ญจันทร์ เพื่อที่จะ สืบสานตำนานโบราณ เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งประเพณีอันงดงาม ซึ่งว่าประเพณีอาบน้ำมนต์เพ็ญจันทร์นั้น ในตำราโบราณซึ่งว่าทำมาเก่าก่อน ก็คือจะพระท่านจะสวดปฏิโมกข์ แล้วอีกองค์หนึ่งก็จะนั่งอธิษฐานจิต แล้วก็ญาติโยมก็จะ ประพฤติ อยู่ในอาจาระแห่งความงดงามนั้นๆเมื่อทำเมื่อการสวดปฏิโมกข์เสร็จพระนั่งอธิษฐานจิตองค์ที่เป็นประธานก็จะไปทำการอาบน้ำ พุทธมนต์ให้แก่ประชาชน ผู้ที่ตั้งมั่นในศรัทธาปสาทะ ผู้ที่ หวังว่าปีหนึ่ง วันหนึ่งเดือนหนึ่ง ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งใดที่ไม่ดี สิ่งใดที่คอยทำร้ายคอยพัดวีให้ ให้มีความลำบากก็จะบำราบขาดสูญไป การอาบน้ำมนต์เพ็ญจันทร์ปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งว่าวัดตะพังของเราได้ทำการ จัดประเพณีอาบน้ำมนต์เพ็ญจันทร์ทุกลอยกระทง และก็มีการลอยกระทงให้ชาวเราทั้งหลาย ได้ สละสิ่งที่ไม่ดี ได้ เคยลบหลู่ พระแม่คงคาก็ตาม ก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาปรากฏขึ้นในครอบครัวและสัมมาอาชีพของตนเอง การอาบน้ำมนต์เพ็ญจันทร์อาตมภาพ ซึ่งว่าจะเป็นบุคคลผู้อาบให้ ทุกคน อาบให้ในที่นี้คืออาบให้ประชาชนทั่วๆไปทุกคนทุกคน ไม่ว่าเด็ก ไม่ว่าคนแก่ ไม่ว่าคนชรา และก็คนใดๆทั้งหมดทั้งมวล จะ พยายามประคองไว้ซึ่ง ศรัทธาของโยมให้มาก พยายามแสดงน้ำจิตน้ำใจกับโยม เมื่อวันใดที่เราแสดงน้ำจิตน้ำใจกับโยมโยมก็จะแสดงน้ำจิตน้ำใจกับเรากลับคืนมา แล้วก็ฝากชาวปทุมปีหน้า ถ้าต้องการจะอาบน้ำมนต์เพ็ญจันทร์ตำราโบราณก็เชิญได้ณวัดตะพังตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีก็ขอเจริญในธรรม ในที่นี้